สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะ มาดูการเงินให้กับบุคคลที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ หรือบุคคลที่ผ่านมาหรือเลื่อนผ่านมาพบเจอคลิปนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าการเงินของคุณนั้นเป็นอย่างไร และเป็นใครกันบ้างนะคะ ที่ผ่านมาเจอนะคะ วันหรือเดือนแล้วก็ราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ในตรงนี้เนาะก็คือสามารถดูได้ทุกคนนะ สาม สามารถเช็คพลังงานได้ ให้เช็คที่พลังงานเนาะว่าตรงไม่ตรงนะคะอย่างไรเนาะในตรงนี้นะ ก็คือวันเดือนราศีไม่ตรงไม่เป็นไรให้เช็คที่พลังงานนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เราได้ Three of Cups นะคะ Three of Cups ในตรงนี้นะคะกำลังจะบ่งบอกถึงความสุข ความสำราญ แล้วก็ความสบายใจในบาง energy นะคะ แล้วเราก็ได้ Three of Swords นะคะ ก็คือความไม่สบายใจ ก็คือความ ความอึดอัดนะคะ ในบางพลังงานเนาะ แล้วก็ มีความร่ำรวยเกิดขึ้น มีการก้าวหน้า มีการพัฒนา Two of Wands The Strength King of Pentacles Nine of Cups ในจากพลังงานในตรงนี้นะคะ เรามองเห็นถึงการที่ว่า มีหลากหลายพลังงานนะคะ ที่เข้ามาในตรงนี้เนาะ ก็คือจะมีพลังงานที่มีความสุขสมหวัง มีการเหมือนกับพัฒนาต่อยอด การเงินดี แล้วก็มีโอกาสได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ไปสู่ถึงขั้นมั่งคั่งเนาะในตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วนพลังงานของบุคคลที่เข้ามาชมคลิปในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพลังงานของชาวราศีกรกฎ ชาววันพุธ หรือชาวราศีตุล ชาววันเสาร์ แล้วก็เป็น เป็นชาวราศีเมษวันอังคาร และก็ชาวราศีสิงห์ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปคลิปนี้เนาะ ก็จะเป็นพลังงานที่ดูเหมือนกับว่า ก็จะมีทั้ง พึงพอใจนะคะ อยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจ อยู่ในระดับที่ แน่นอนแหละ ก็คือขัดสน ไม่พึงพอใจ แล้วก็มีกำลังที่จะไปต่อได้ แล้วก็พยายาม แล้วก็มั่งคั่ง รู้สึกดี เหมือนกับว่าชีวิตพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันสิคะว่าเดี๋ยวไพ่จะบอกอะไรอีก มีการพัฒนานะคะ มีการพัฒนา มีการต่อยอด มีการสื่อสาร เกี่ยวกับเรื่องเงิน เกี่ยวกับการเงินในตรงนี้เกิดขึ้น และการเงินก็จะพอกพูน เพิ่มขึ้นมากขึ้นในตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีการตัดสินใจ มีการใช้จ่าย มีการ นำออกในตรงนี้นะคะ ก็คือในบางเคสในบางกรณีก็คือ มีความเหมือนกับมีความสุขกับการได้จ่าย หรือการจ่ายในตรงนี้เป็นผลลัพธ์ที่ดี แล้วก็ในบางเคสบางบางกรณีอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับนะในตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วในตรงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แต่ว่าเราเห็นหลักๆเลยในตรงนี้จะมีการจ่ายเนาะ จะมีการจ่ายออกไปซะส่วนใหญ่มากกว่ารายรับนะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วเราก็ควรที่จะตัดสินใจหรือมีการวางแผนระบบจัดการการเงินในตรงนี้ให้ดีนะคะ ทำทุกอย่างให้รอบคอบ ทำทุกอย่างให้เป็นไปในทิศทางที่ดี และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีตามที่เรานั้นกระทำหรือการวางแผนการ วางระบบเอาไว้ในตรงนี้นั่นเองนะ ในช่วงนี้นะคะเรามองเห็นถึงพลังงานที่มีความคิดเยอะคิดมากน่าจะเป็นพลังงานนี้ นะคะ พลังงานนี้ก็คือเป็นพลังงานที่ไม่พึงพอใจและมีความคิดเยอะคิดมาก หรืออาจจะเป็นพลังงานที่มีความพึงพอใจในการเงินอยู่แล้ว แต่คิดเยอะคิดมากกับการที่อยากจะมีมากกว่าเดิม หรือกำลังที่จะพัฒนาไปต่อได้ก็คือสามารถอยู่ได้อยู่ไหวแล้ว มี มีปริมาณของการเงินหรือมี ความพึงพอใจ มากกว่าแค่รู้สึกดีแล้วในตรงนี้ก็คือมีความรู้สึกว่าในระดับปานกลางแล้วนะ แต่ยังไม่ถึงกับขั้นมั่งคั่ง แต่ในบางเคสในบางกรณีก็คือมีการพัฒนาเลเวล มีการเหมือนกับอัพตัวเองเกิดขึ้น ขึ้นมาสู่ถึงขั้นสามารถมั่นคงได้ในตรงนี้เนาะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วนะคะ ก็ยังมี ก็ยังคงความคิดเยอะคิดมากอยู่ เพราะว่ายังต้องการที่อยากจะมีมากกว่าเดิมในตรงนี้ขึ้นมานั่นเองนะ หรืออาจจะมีความวิตกกังวลกับการใช้จ่าย มีการวิตกกังวลถึงเรื่องราวต่างๆ ถึงแม้ว่าจะมีเงินมาก ก็ยังมีความวิตกกังวลอยู่ดี นะคะ มีความวิตกกังวลในเรื่องของการเงินอาจจะมีปัญหาของการตกเบิก อาจจะมีในรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของการขัดสน แต่ในเรื่องของบางเคสในบางกรณีที่มีความคิดเยอะคิดมากและมีความกังวลในเรื่องของความขัดสนในตรงนี้ ไม่ว่าจะอย่างไรนะคะ ที่เป็นไปในทิศทางที่ไม่พึงพอใจหรือขัดสนอยู่ในตรงนี้ จะเป็นไปในทิศทางที่ดี และการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งใหญ่และดีที่สุดของคุณแล้วก็เป็นได้นะคะ มันจะทำให้คุณนั้นสามารถพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากวิกฤตให้กลาย อ่า เหมือนกับเป็นเหมือนกับลักษณะว่าคุณเจอวิกฤตอยู่ แต่ภายใต้วิกฤตในตรงนี้มีโอกาสนะคะ ประมาณนี้ อารมณ์นี้ คุณจะได้รับสิ่งดีๆ คุณจะพบเจอแต่สิ่งดีๆ วันนี้คุณอาจจะเหมือนกับเป็นลักษณะ จะต้องระมัดระวัง แต่วันข้างหน้าคุณไม่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินแล้ว แต่อาจจะต้องมีความเหมือนกับ ไม่ประมาท ในการใช้จ่าย หรืออาจจะเป็นในลักษณะที่ มีความ มีความรู้สึกเหมือนกับว่า ฉันสบายแล้ว ฉันมีเงินแล้ว ฉันจะใช้จ่ายยังไงก็ได้ ฉันรู้แล้วว่าวิธีการระมัดระวังฉันเป็นยังไงในตรงนี้ แต่มันจะมีเหตุประเด็นปัจจัยอื่นๆ ที่นอกเหนือจากการที่กลัวว่าจะมีเงินไม่เพียงพอในตรงนี้ เข้ามาทำให้คุณ มีความคิดหรือวิตกกังวลหรือมารบกวนคุณในตรงนี้ อืม แต่เรามองเห็นถึงการที่ว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าจะเป็นบุคคลอื่น อาจจะเป็นญาติ อาจจะเป็นพี่น้อง อาจจะเป็น อ่า ส่วนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเรา หรืออาจจะไม่ใช่คนใกล้ตัวก็ได้นะในตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นบุคคลอื่น ที่นำประเด็นมีปัญหาเข้ามาให้กับเรา ให้เรานั้นต้องวิตกกังวล อาจจะเป็นในเรื่องของการที่เขานั้นมาหยิบยืมเรา แต่เรารู้ว่าเรานั้นไม่อยากจะให้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วมีความเกรงใจ มีความรู้สึกเหมือนกับ เอ่อ เหมือนกับกลัวว่าจะผิดใจกัน กลัวเสียเพื่อนไปอะไรประมาณเนี้ยได้นะ ทำให้หนักใจได้นะคะ อาจจะมีประเด็นปัญหาเหล่านั้นได้ หรืออาจจะอีกกรณีหนึ่งก็คืออาจจะเป็นในลักษณะของการที่ว่าเราไปหยิบยืมใครแล้วไม่มีใครร่วมมือ ไม่มีใครให้ในตรงนี้เป็นได้นะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วคุณจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้ไปได้ด้วยดี นะคะ สำหรับบุคคลที่เข้ามาชมชม อ่า ชมคลิปคลิปนี้นะคะ อ่า นะคะ ก็ประมาณว่า คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าจากที่ไม่ดีก็จะ ได้รับแต่สิ่งดีๆเนาะ จะได้รับการพัฒนาแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะว่า จะมีทั้ง อ่า ขัดสนเงินทองนะคะ ขัดสนเงินทองไม่มีเลยในตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปสู่ถึงความพึงพอใจ แล้วก็ มากยิ่งขึ้นกว่าความพึงพอใจก็คือรู้สึกดี ไม่ใช่แค่พึงพอใจแล้ว คือรู้สึกดีแล้ว แล้วก็นำพาไปซึ่งสู่ความมั่งคั่งในตรงนี้นะคะ มีทั้งหมดสี่ สี่ระดับที่เรานั้นได้อ่านให้คุณฟังเนาะในตรงนี้นะคะ ส่วนบุคคลที่มีความพึงพอใจแล้วในตรงนี้ก็จะสามารถควบคุมจัดการหรือรู้ระบบในการที่จะเรียนรู้กับการที่จะมีเงินในตรงนี้ได้ เราก็พัฒนาไปต่อนะ แล้วก็บุคคลที่มีอยู่แล้วในตรงนี้ก็คือจะยิ่งดีขึ้นขึ้นไป ส่วนคนที่ไม่มีเลยก็จะเริ่มมีขึ้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ขอจบคลิปคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ขอ จบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม และก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ส่วนพลังงานราศีไม่ไม่ตรงไม่เป็นไรเนาะ แต่ว่าให้ดูเช็คพลังงานที่พี่พูดไปในตรงนี้นะคะว่า ใครอยู่ในระดับไหน อยู่ในเวลไหน แล้วเป็นยังไง พบวิกฤตอะไร สถานการณ์แบบไหน อย่างใดในตรงนี้นะ อ่า ก็ถ้าตรงอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ความสุขของคุณคือความสำเร็จของเรานะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีจ้ะ